เร็วใจกล้าเลยเร็ว
กลัว
ไปถึงอย่าอย่าเพิ่งกัดด้วยให้มันอยู่ในปากก่อน
เออ ตอนนี้กำลังรอรถไฟมาอยู่ฮะ หนาวมาก ข้างนอกหนาวมาก น่าจะเลขตัวเดียว แต่ข้างหลังมันจะเป็นเหมือนเป็นห้อง ห้องให้ไปนั่งรอรถไฟแบบมันจะเป็นห้องที่มีฮีเตอร์ แต่เราซ่าไงเราไม่เข้าเรายืนรอข้างนอกแต่อีกสักพักรถไฟน่าจะมาแล้ว อากาศประมาณศูนย์องศาใช่ไหม
ใช่ประมาณศูนย์องศา
จริงๆมันไม่หนาวนะถ้าไม่มีลม
จริงคือถ้าไม่มีลมมันก็อยู่ได้ประมาณนึงแต่พอมีลมมันจะสะท้านไหมแบบ
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาหมึกกระดึบกินกัน
ใช่จะไปหาหมึกกระดึบ
เราก็จะเห็นพี่เดียกระดึบหมึกวันนี้แหละ
เดินตรงนี้เดี๋ยวขอเดินก่อนเดินก่อนหาร้าน
เดี๋ยวได้กังสมิดา
ครับ เฮ้ย เจอหมึกกระดึบครับ แต่ว่าเราเดินดูก่อนใช่ไหม
เราพูดทำหมึกกระดึบให้ดูมาทำไง
แล้วเราไปดูร้านข้างหน้ากัน เจออะไรอีกแล้ว
ใช่เจอแล้ว
ได้ร้านแล้วครับเป็นร้านนี้ อ่านไม่ออกร้านอะไรไม่รู้แต่ว่าคนเยอะน่าจะเป็นร้านที่ดีที่สุดในย่านนี้เราลองเข้าไปนั่งก่อน
姐姐，你们有菜单吗？
ไซตามะคือการ์ตูนเหรอ
ใช่ครับ
嗯，那么
วันพันช์แมน
这个这米底下是牛肉
它不是牛肉。
啊，那的话，
这个这个换一下。
จูโร่
猪血他们已经做好了，猪血，嗯，做了这个，
哦，没事没事，这样没事。
那一锅三万，
小小碗对吧？
对，小碗两万吧，给你们。
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไร
这个按人
เขาบอกว่า
可以了，那就拿这个来吧，
两万的，
อันเนี้ยมันเป็น
对吧？
辣不辣的？
เนื้อวัวเขาก็เลยบอกเขาเป็นนางแดก
เขาสั่งเขาสั่งกัน
อ๋อต้องมาดูเขาตัดนะเขาหั่นปลาหมึกของปีที่แล้วที่ไปกินกับพี่บอลนะมาหั่นข้างโต๊ะเลย
หรอ
ป้าโหดร้ายมากเลยครับ ป้าไม่ตัดตั้งแต่หลังร้านครับ แบบโหดมากป้าอันนี้ยังมีไม่ไม่ตาตอนนี้ครับเราได้หมึกดึบมาแล้วในจาน
คิด
อ่าปีที่แล้วไม่ได้กินไง
เชี่ย
กลับมาแก้แค้นต้องกินให้ได้
ต้องกัดตรงที่มันกระดึบดิเอาไปทั้งงานเลยทั้งงานเลยทั้งงานเลย
โอ้ยน่ากลัว
ทั้งงานเลยแล้วเนี่ยมันดึบเต็มที่แล้วเนี่ยมันสู้สุดชีวิตแล้ว
아, 그 칠 번에 대구. 예, 예. 그다음에 이 번에
เขียวดิเขียวดิเขียว
ตายละ
아, 이만 오천 탕탕이
อร่อยดี
เฮ้ยสัตว์อร่อยอ่ะ
อร่อย
กูอยากลองกินทั้งตัวเข้าไปเลยอ่ะ
สั่งเขาใหม่ดิบอกขอทั้งตัว
ไม่เอากูเราเล่นมันหนีมึงมันหนีตะเกียบ
พี่มันน่าจะเผ็ดหรือเปล่า
มันจะมีเยอะไปเปล่า
เยอะเอาแค่นี้เอาแค่นี้มันกระดึบอยู่ไอ้เหี้ย
대구인 저거요. 칠 번이.
มันดีดปากเราปะ
มันแพ้ผมอ่ะโอ้ยอย่างกับไส้เดือนไอ้นี้น่ากลัวพี่กินชิ้นนี้เลย
มันดูดนิ้วกูมันดูดลิ้นอ่ะมาดูเร็วใจกล้าเลยเร็ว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 
กลัว
ไปถึงอย่าเพิ่งกัดด้วยให้มันอยู่ในปากก่อน
เออ
เร็ว
จะดู
กูชอบสัตว์นี้มากเลยเดียว
โต๊ะโต๊ะข้างหลังไอ้มองยิ้มยิ้มเลยคุณลุงชอบเออเป็นการมาเที่ยวที่หนาวมากลองไม่ใส่ไม่ใส่อะไรวะเสื้อหนาวดูอยากรู้จะเป็นยังไงโอ้ลมพัดทีนี่แบบตายแต่พรุ่งนี้ก็กลับไทยแล้วสรุปว่าภารกิจสำเร็จครับได้มากินหมึกดึบๆแล้วโอ้ยลมพัด
โอ้ย
ทริปนี้ครับน่าจะมีประมาณเท่านี้ไว้เจอกันทริปหน้าว่าจะไปไหนโอ้ยลมพัดอย่าพัดสิ
โอ้ยน้องพันธุ์เหี้ยยาว
ดูกันนะว่าทริปหน้าจะไปไหนอีกนะสำหรับเกาหลีโซลก็บ๊ายบายเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
아무래도 난 네가 좋아. 아무런 말도 없이 웃던.